สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวของคาตาคุริ EVO นะครับ ผมไป EVO มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูของ EVO กันก่อนเลย ตัวของคาตาคุริเนี่ยจะใช้ของ EVO ทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ก็เป็นโดนัททั้งหมด สาม อัน ตัวของโดนัทเนี่ยจะใช้ดาวฟ้า สี่ อันนะครับ ดาวแดง สี่ อัน ดาวเหลือง สิบเอ็ด อัน แล้วก็ดาวรุ้งหนึ่งอัน ดาวม่วง สี่ อันนะครับ ซึ่งเมื่อคำนวณแล้วเนี่ยเราใช้ สาม ชิ้นใช่ไหม ตัวของดาวฟ้าก็จะใช้ทั้งหมด สิบสอง อัน สีแดง สิบสอง อัน สีม่วง สิบสอง อัน สีเหลืองเนี่ยสามสิบสาม อัน แล้วก็ดาวรุ้งสามอันนะครับ ก็ถือว่าใช้เยอะมากๆ เงินที่ craft ต่อหนึ่งชิ้นก็ เก้าพัน นะครับ ตัวของ stat ของผมเนี่ยก็อยู่ระดับ A บวก A บวกแล้วก็ S นะครับ ก็กลางๆนะครับ ไม่ได้ S ทุกช่อง ตัวของ buff ผมใช้เป็น Bowler สามนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าใช้เป็นตัวของเพิ่ม range ดีกว่านะครับ ซึ่งในคลิปเนี้ยผมจะเอาตัวของคาตาคุริเนี่ยมาเปรียบเทียบกับตัวของคุซันแล้วก็เกรนะครับที่เป็นตัว slow แต่ทีนี้เนี่ยผมไม่มีตัวของลูเคียดิ ผมขายไปแล้ว คลิปนี้อาจจะไม่ได้โชว์ของ slow ของลูเคียด้วยนะครับ ก็ขอโทษนะครับ มา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในด่านกันเลยนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในด่านเรียบร้อยนะครับ ค่าวางทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ผมถือว่าแบบแพงนะครับ ค่อนข้างแพงเลย เพราะว่าเทียบกับตัว mythic damage อื่นๆนะที่ไม่ใช่กราฟ ก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นี่คือแบบราคาแพงมากนะครับ เราสามารถวางมดได้ วางนัตสึได้ วางสุคุนะได้ วางชินอนได้ ก็มาดูที่ skill กันครับ เมื่อวางขั้นแรกเนี่ยจะตีทั้งหมดประมาณ ห้า วินะครับ แต่ก็แล้วแต่ stat ด้วย ผมตีประมาณว่าตี หก วิแล้วกัน จะตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับ ตีเป็น สองฮิตนะครับ ก็คล้ายๆกับเกรนะครับ ที่วางแล้วตีเป็น Circle เอ โอ อี แล้วก็ Slow ตัวของคาตาคุริเนี่ย เมื่อวางเวลหนึ่งก็จะตี Slow เลยนะครับ นะครับ พอตีปุ๊บมันก็จะจึ๊บหนึ่งครั้งเป็น damage hit แรกนะครับ hit แรก hit ที่สองนะครับจะเป็นการ slow นะครับ ก็ศัตรูข้างหลังเนี่ยที่มาทีหลังเนี่ยก็จะโดน slow ด้วยเช่นกัน ถ้ามันเข้ามาอยู่ในวงโจมตี ต่อมาครับขั้นที่สองนะครับ ยังไม่มีท่านะครับ ต้องอัพไปขั้นที่สามนะครับ เป็น Donut Bullet นะครับ จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นเสกโดนัทมายิงกระสุนนะครับ เพิ่ม damage ขึ้นมานะครับ แล้วก็แต่วงยังวงโจมตียังเท่าเดิมอยู่ครับ ซึ่งกี่ฮิตเนี่ยผมอันนี้นับยากนะครับ ผมไม่ได้เจอมอนโลก็ขอโทษด้วยนะครับ ตัวของคาตาคุริเนี่ยเมื่อเราดูดีๆเนี่ยตัวของการ slow ของมันเนี่ยที่ผมมองว่ามันเป็น meta slow เนี่ยเพราะว่าการโจมตีของมันเนี่ย slow ได้แบบหนืดที่สุดนะครับ ในตัวของตัว slow ทั้งหมดในตอนนี้ เห็นว่าเมื่อตีไปเนี่ยมันจะขึ้นน้ำแข็งบนหัวสถานะเนี่ยนานกว่าอันอื่นนะครับมามาอัพต่อไปครับขั้นที่ห้านะครับจะเป็นเปลี่ยนท่าเป็น Donut Spear Throw นะครับโจมตีหนึ่งฮิตนะครับ น่าจะหนึ่งหนึ่งฮิตนะครับดูจากการโจมตีละไม่ติดไฟนะครับจะมีเอฟเฟกต์ไฟต่อมาเราอัพไปต่อขั้นที่เจ็ดนะครับเป็นท่า Donut Punch แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือวงในการโจมตีเนี่ยวงมันใหญ่ขึ้น มาเดี๋ยวผมวางเทียบกับเวลหนึ่งให้ดู ผมลองกันแป๊บหนึ่ง โอเค วางเวลหนึ่งแล้วนะครับ จะเห็นนะครับว่าวง skill เวลหนึ่งเนี่ยเท่านี้ แต่ว่าเวลเจ็ดเนี่ยเท่านี้ก็คือว่า อัพถึงเวลเจ็ดเนี่ยวงโจมตีจะขยายแล้ว มาท่าต่อไปนะครับ Donut Fall นะครับท่านี้นะครับที่เป็นส่วนใหญ่เขาจะอัพอยู่กันประมาณท่านี้นะครับ เพราะเป็นท่าที่ slow ได้เป็นแถวนะครับ ใช้ค่าทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย นะครับปึ๊บ เนี่ยครับมันจะตีเป็นเส้นตรงอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าตีเป็นลายนะครับ เราก็จะตั้งเป็นลายเนี่ยให้มันตีไปถึงแถวข้างหลัง ส่วนใหญ่จะเล่นกันแบบนี้นะครับ ซึ่งคุซันเนี่ยก็ทำได้เช่นกัน แต่คุซันเนี่ยวางแล้วมันจะไม่ slow นะครับ ไม่เหมือนเกรย์กับตัวนี้ วางไปแล้วมันจะต้องอัพไปถึงขั้นหนึ่งก่อนถึงจะ slow แต่แต่เกรย์เนี่ยวางแล้วมันก็ slow เลย มาเดี๋ยวทำให้ดูว่าลายคุซันกับลายตัวนี้มันต่างกันยังไง โดยรวมแล้วเหมือนกันครับ ตีเป็นเส้นตรงเหมือนกัน แต่ว่าคุซันเนี่ยจะใช้ค่าอัพเนี่ยถูกกว่าเพื่อไปถึงขั้นนี้ เดี๋ยวตั้งเป็นล้านนะครับ ผมขายสองตัวนี้ก่อน ให้เห็นภาพ นี่ slow เนี่ยพอๆเหมือนกันเลยครับ slow เหมือนกันเลยครับ แต่ว่า ถ้าดูชัดๆเนี่ยจะเห็นว่าคาตาคุริเนี่ย slow แล้วมอศัตรูจะติด เดินช้านานกว่านะครับ ของคุซันอยู่แป๊บเดียวปุ๊บแล้วก็กลับมาเดินได้ละ คาตาคุริจะได้นานกว่านะครับ มาต่อไปอัพไปพันสองร้อยสิบท่าต่อไปเป็นท่าสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้ายังไม่อีโวก็จะสุดแค่ท่าเมื่อกี้ เมื่อ อีโวได้ท่านี้มาครับ ก็คือโดนัทดากอนนะครับ จะเปลี่ยนการโจมตีเป็น Circle เอ อี เหมือนเดิมครับ แต่วงจะใหญ่มากๆครับ ก็เมื่อตีไปจะเป็นการเสก คล้ายๆหมัดมาต่อยนะครับ เหมือนในน่าจะเหมือนในเรื่องนะครับ โจมตีหลายฮิตด้วยท่านี้ อ่ะ max upgrade แล้ว damage หมื่นแปดเนี่ย ผมมองว่าก็ปิดมอนได้หลายตัวครับ ก็เป็น damage ทั่วไปของตัว mythic อะครับ mythic ไม่ EVO ถ้าไม่ใช่ตัวแบบ ตัวแบบที่ไม่ได้ติด tier มากประมาณ tier E ของตัว mythic แบบตัว mythic เก่งๆอะ mythic damage เก่งๆอะครับผมว่า damage ก็ประมาณเนี้ยเพราะชินอนผมเนี่ย เวลหกสิบเนี่ยยังไม่ EVO เนี่ยก็ buff speed นะ stat โจมตีก็ไม่ค่อยดี ก็ตีประมาณหมื่นเจ็ดครับใกล้ๆกันครับ แต่นี้เป็นตัว slow ด้วยไง มันเลยมีข้อดีของการที่แบบว่ามันสามารถ slow ได้ด้วย แล้วก็ทำ damage ได้ด้วย แต่ปัญหาก็คือเนี่ยค่าอัพมันแพงมากนะครับ แบบ รวมๆแล้วจบค่าอัพเนี่ยแพงกว่าอัพตัว damage บางตัวอีกครับ ซึ่งในการใช้ตัว slow เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราแค่วางไปเพื่อให้มัน slow อะตั้งแต่แบบเวลหนึ่งเนี่ยเราไม่อยากจะอัพมันเยอะ ซึ่งคาตาคุริเนี่ยก็จะเหมาะกับตรงนั้นเพราะว่ามันวางแล้วมัน slow เหนียวที่สุด คือ slow แบบ slow แล้วมอนจะเดินติดเดินช้านานกว่าตัวอื่นๆในราคาพันสามร้อยสิบผมว่านะแล้วมันตีประมาณห้าหกวิหกวิเนี่ยประมาณนี้กำลังโอเคเลย ก็แค่วางคาตาคุริไปตัวหนึ่ง จบเลย แต่ถ้า สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพชรยังไม่เยอะเนี่ย ผมแนะนำว่าไปเปิดตัว damage ดีกว่า มันค่อนข้างจะ ตัว mythic อะเนาะมันก็ออกยากกว่า บางทีโชคร้ายออกการันตีเลยเหมือนผมอย่างเงี้ยมันก็ใช้เพชร ถ้าไม่ซื้อ วี ไอ พี ก็ใช้ สองหมื่น เพชรนะครับ ผมว่าถ้าไปใช้เป็นเกรย์ แล้วก็อัพเอาไปถึงอีกขั้นหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ในหนึ่งรอบถ้าเราลงคนเดียวเนี่ยตัว slow เราใช้ ก็ต้องควบคุมปริมาณเงินด้วยเพราะเราต้องวางตัว damage ด้วย แต่ถ้าสมมติเราลง raid กับคนอื่นอย่างเงี้ย บางทีถ้าเขาเอามาอยู่แล้วมันก็จะทับกัน แต่ว่าสมมติแบบไม่มีใครเอามาเนี่ยเราก็ ใช้เกรก็ได้ครับเราก็ไปลงตัว damage เพราะว่าถ้าปิด damage ได้ก่อนก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับลง raid ส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่ในโหมด Infinite ที่จะไต่อันดับกันว่าไปได้กี่ wave นะครับ ตัว slow ก็เลยจะสำคัญ ถ้าไม่ได้จะสายเก็บ Infinite ขนาดนั้นก็ไม่ต้องไป จริงจังกับ stat ตัวนี้มากก็ได้ นะครับมาอัปเกรดไปถึงขั้นห้าเนี่ยที่มันเปลี่ยนเป็นท่าตีผลลงมาเนี่ยแค่นี้ก็ดีแล้วครับ ก็ slow เหนียวประมาณนึงครับ ตัวของคาตาคุริก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ max damage ของผมอยู่ที่ประมาณเท่านี้ ก็ตัวนี้สำหรับเหมาะกับ buff ไหนผมก็บอกไปแล้วเป็น buff ระยะจะเป็นฮันสามหรือว่าบูไอก็ได้ครับ อ่า อันนี้เป็นราคาค่าอัพที่ผมคิดมาแล้วไปนั่งไล่เรื่องมาแล้ว ก็ค่าอัพ max ก็หกหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบซึ่งแบบแพงมากนะครับ ตั้งแต่อัพขั้นสองขั้นสามเนี่ย จริงๆ วางแค่สามพันสามร้อยห้าสิบแค่ขั้นหนึ่งเนี่ย แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับในโหมดปกติทั่วไปใน raid คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวคาตาคุริ ก็แล้วแต่เลือกกันใช้เลยครับว่าอยากจะเปิดตัวนี้ดีไหมแต่ผมผมก็เปิดมาแล้วแหละ ผมก็คงเอามันไปใช้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หายไปนานเลยครับ ประมาณสัปดาห์หนึ่งผมไป ฟาร์มตัว mythic มาเยอะแล้ว เดี๋ยวมาทำคลิปทยอยทำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ